สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เห็นเป็ดเทศไหมคะ นี่เห็นบึงบัวไหมแอดชอบวิวตรงนี้มากๆเลยนะคะ ดูแล้วสดชื่นนะคะ ตอนนี้แอดอยู่ที่ วัดพระงามค่ะ ประตูกาลเวลานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมบึงบัวนะ บึงสัตบงกฎกับบัวหลวงนะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็ มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ นี่อยู่ติดกับร้านป้าแก้วนะคะ ซึ่งขายขนมครกอยู่ ตรงบริเวณนี้นะคะ นี่เป็นเป็ดเทศนะ เป็นเป็ดของที่ป้าแก้วเขาเลี้ยงไว้นะคะเดี๋ยวเราพาไปชมกันในวัดว่า มีอะไรบ้างนะคะ ทำไมทาหน้าขาวจัง ครีมกันแดดหรือเปล่าเนี่ย หรือแป้งพับ
เขาเรียกว่าจุดขาย
จุดขาย โอเค
มีคนบอกอุ้ยแม่ค้าสวยจังหน้าขาวปากแดง
สวย สวยมาก
ซื้อหวยซื้อหวยเลย
จ้ะ <laughs>
เดี๋ยวเอาเป็นไอ้นี่เลยคอนเทนต์เลย
ได้
น้องสวยมาคนเดียวเหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียวค่ะ
ไม่มาคนเดียวเหรอ
ปกติก็มาคนเดียวตลอด
เออใช่ใช่ใช่
อยู่คนเดียว
เออที่นั่งเรือ
<laughs> ค่ะ
จำได้แล้ว
ใช้นั่งเรือ
อ่า
นั่งเรือแล้วก็ซื้อข้าวต้มมัดไงฮะ
อ่า
หรือจำวันนั้นได้เลย ปีอะไรนะ ปีอะไรนะฮะ 6 เท่าไหร่ 63 หรือ 64 ประมาณนั้น
นั่นแหละเออที่นั่งเรือท่านี้
นั่งเรือมากะหลานแล้วก็มีแมวอยู่
เออใช่
ลอดประตูอันเนี้ย ลอดประตูกาลเวลานี้มาแล้วหนูก็ช่วยซื้อ หนูก็ให้ตังหลานป้าด้วย หนูจำได้ หลานสาวนะ
จ้ะ มีหลานสาวไม่มีหลานชาย
ค่ะ หนูจำแม่นเลยฮะ พูดถึงเรื่องน้ำท่วมเมื่อประมาณปี 64 อะฮะ ท่วมขึ้นมา
ใช่เออมาคนเดียว
ครึ่งประตูนะ แอดก็นั่งเรือมาจากเนี่ยฮะ จากฝั่งนู้นนะฮะ เข้ามาลอดประตู แล้วก็เจอ คุณป้าที่เขาทักเนี่ยฮะ นะฮะ ที่เขานั่งยังอยู่ในเพิง นี้นะคะ ก็ทักนะฮะ น้ำท่วมแล้วก็นั่งเรือรอดประตู นี่คือบริเวณ ลืมบอกไป อันนี้คือหมายถึงเป็นวิหารนะคะ บริเวณนี้เป็นสี่เหลี่ยมที่เห็นข้างหน้าเนี่ย ซ้าย และขวา ตรงเนี้ย เป็นวิหารนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของกำแพงแก้วละ ตอนนี้เราจะทะลุกำแพงแก้วเข้าไปละนะคะ กำแพงแก้วก็คือเขตพุทธาวาสนะคะ ก็นี่คือจะพารอดประตูแห่งกาลเวลาในตำนานนะคะ อันนี้มีเศียรพระอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ พาเข้าไปนะฮะ ย้อนยุคไปในครา เมื่อสมัยบ้านเมืองเรายังดีนะ นะคะนี่พาไป กราบไหว้นะคะเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะคะถ้าเห็นเจดีย์ทรงนี้นะคะให้สันนิษฐานไว้เลยนะคะซึ่งอาจารย์บางท่านนั้นก็บอกว่า ถ้าเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมทรงนี้สันนิษฐานเลยว่าน่าจะเป็นยุคในสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะเจดีย์ทรงเดียวกับวัดกระชายนะคะแต่อันนี้จะเล็กกว่าวัดกระชายนะ ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นส่วนของโบสถ์นะคะสังเกตจะมีเสมาร่องรอยของเสมาอยู่รอบนะคะ โบสถ์ต่างกับวิหารยังไงนะคะให้ดูที่ใบเสมานะคะถ้ามีเสมาก็แสดงว่าเป็นเขตโบสถ์นะ ถ้าไม่มีเสมาก็คือวิหารนะคะ อันนี้จะเป็นเจดีย์นะคะเจดีย์รายนะคะซึ่งสมัยก่อนนะคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้นะคะก็ ชำรุผุพังไปตามกาลเวลาแล้วกรมศิลป์แล้วก็ก่อขึ้นมาใหม่นะคะตามแนวฐานรากเดิมนะคะ ข้างหลังเนี่ย เขาเรียกว่าทุ่งขวัญนะคะเมื่อกี้แอดอ่านมานะคะ ทุ่งขวัญคนก็มาสักการะกันเดี๋ยวพาชมตรงนี้ดีกว่า ตอนที่มาถวายผ้าห่มเจดีย์ประจำปีก็มาห่มกันที่นี่แหละค่ะรำกันโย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 สนุกมากเลย นี่จะเป็นหินชนวนนะคะ ใบเสมานะคะอันนี้จะเป็นอิฐใหม่ทั้งหมดเลยนะถ้าที่สังเกตดูนะคะ อิฐใหม่ทั้งหมดเลยนะ ไม่ปรากฏว่าสร้างในยุคสมัยไหนนะคะไม่มีหลักฐานการบันทึกนะคะแต่ว่าจากโครงสร้างสถาปัตยกรรมเนี่ย ทาง สำนักโบราณคดีเขาก็เลย สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ ดูจาก สถาปัตยกรรมนะคะ นี่จะเป็นส่วนของ โบสถ์นะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะมีโอกาสแวะมาชมนะเงียบสงบแล้วก็มีบึงบัวตอนที่น้ำท่วมนะท่วมบึงล้นจนมาถึงขอบนี้เลยฮะขอบนี้เลย นะขอบเนี่ยฮะ แอดนั่งเรือจากตรงนี้นะคะลอดประตูกาลเวลานู่นไปถึงวัดอะไรนะวัดจงกรมนู่นไปถึงวัดพญาแมนแล้วก็กลับมาที่เดิมนะ รู้สึกจะกลับมาข้ามบึงนี้ด้วยนะ บึงนี้น้ำท่วมนะลุยบึงมานะครับแบบโอ้โหจำไม่รู้ลืมเลยนะ นี่จะเป็นหลวงพ่อรูปสีขาว พุทธรูปสีขาวนะฮะไว้สักการะกันนะแล้วก็ มีคนมากราบไหว้ วันนี้วันธรรมดาคนก็เลยน้อยนิดนึงนะคะถ้าเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะนะคะ ยังไงมีโอกาสก็มาแวะชมนะคะมากราบไหว้ นะคะ สวย โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดูประตูกาลเวลาฝั่งตรงนู้น ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีต้นโพใหญ่นะคะ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลย โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ